กฎแห่งกรรม เรื่อง สุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่โชคลาภ ที่ประเทศอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งชื่อว่าเจมส์อายุประมาณห้าสิบปี เขาได้โชคลาภก้อนใหญ่ปกติเขาซื้อลอตเตอรี่อยู่เป็นประจำแต่ไม่เคยถูก เมื่อสองเดือนที่แล้วนั้นปรากฏว่าเขาถูกแจ็คพอตได้เงินถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านดอลลาร์ แค่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทก็มากพออยู่แล้ว นี่เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายเท่าแล้วแต่นี่เป็นเงินดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกพัน กว่าล้านบาทลองคิดดูถ้าเราได้ลาภก้อนโตขนาดนี้มาจะเอาไปทำอะไร นายเจมส์เขาดีใจอย่างที่สุด สองวันต่อมาเขาได้ไปขึ้นเงิน เขาตั้งใจไว้ว่าจะเอาเงินนี้ไปใช้หนี้และก็เอาไปทำอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่ก่อนอื่นต้องฉลองกันเสียก่อน แต่ก่อนนั้นเขาจะกินเหล้าไม่ได้มากนักเพราะว่ามีเงินน้อย แต่ตอนนี้มีเงินมากมายมหาศาล ทำให้กินได้เต็มที่ที่จะทำไหว ปรากฏว่าเขาเมา เมาจนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเอะอะโวยวายเสร็จแล้วก็ไปเกิดการทะเลาะวิวาทกับนักท่องเที่ยวในบาร์แห่งหนึ่งมีการชกต่อยทะเลาะกันตำรวจที่นั่นก็รีบเข้ามาระงับเหตุแต่ที่ไหนได้กลับเกิดเหตุรุนแรงขึ้นอีกเพราะว่านายเจมส์นี่ขัดขืนได้ต่อยตำรวจไปอีกทำร้ายเจ้าหน้าที่ขัดขืนการจับกุมโทษหนัก ปรากฏว่าสี่วันหลังจากที่เขาได้ลาภมานั้นเขาเองต้องติดคุกและไม่ใช่แค่ติดคุกข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่เท่านั้นหรือชกต่อยเพราะอาการมึนเมานายเจมส์เขามีคดีติดค้างไว้เยอะแยะมากมายเช่นลักขโมยลักทรัพย์ค้ายาเสพติดและทำลายหลักฐานทางราชการอีกเรียกว่ามีคดีติดตัวมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่ก่อนรอดตัวอยู่ตลอดแต่คราวนี้พอถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตก็โดนหนักเลยทีเดียว จากคนที่เป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนสี่วันหลังจากนั้นเขาได้กลายเป็นนักโทษไปเสียแล้ว และทำท่าว่าจะติดคุกยาวนานเพราะว่ามีคดีพ่วงมากมายนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือได้โชคได้ลาภมา ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป บางทีบางคนอาจทำให้ชีวิตของตนเองนั้นแย่ลงไปก็ได้ที่เมืองไทยก็เคยมีเรื่องราวเช่นเดียวกันแบบนี้ มีชายหนุ่มคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายใบรวมกันแล้วก็ประมาณร้อยกว่าล้านบาทพอได้รางวัลเขาก็ดีใจมากยังไม่ทันที่ไปขึ้นเงินเลยพอวันที่เขารู้ว่าถูกลอตเตอรี่ก็ฉลองกันยกใหญ่โดยชวนเพื่อนๆมากินเหล้าเมายากันเป็นการฉลองการถูกลอตเตอรี่เท่านั้น ปรากฏว่ากินเหล้าจนเมาไม้เมาแล้วก็ตัวเขาเองก็ล้มฟุบไปไม่ได้สติ แต่เขาไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครหรือวิวาทกับใครนะ แต่พอเขาตื่นมาปรากฏว่า ใบลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดนั้นหายไปหมดเกลี้ยงเลย ยังไม่ทันได้ขึ้นเงินด้วยซ้ำไปหายหมดแล้วตามหาอย่างไรก็ไม่เจอเพื่อนๆที่ร่วมกินเหล้าในวงเดียวกันด้วยก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไป ปรากฏว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าทันทีที่จริงชีวิตของเขานั้นก่อนที่จะกินเหล้าหรือว่าหลังกินเหล้าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะมีเงินเท่าไหร่ก็เท่านั้น มีพ่อมีแม่มีเพื่อนอย่างไรก็มีเท่านั้นเหมือนเดิมแต่ทำไมถึงเศร้า ก็เพราะว่าลาภก้อนใหญ่สูญหายไปของเก่ายังมีอยู่เพียงแต่ไม่ได้ของใหม่มาเท่านั้นเอง แต่มันทำให้ชายคนนี้ซึมเศร้าแน่นอน ตอนหลังนี้ก็เป็นโรคซึมเศร้าหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เอาแต่เศร้าเจ้าจุกอยู่ที่บ้าน งานการก็ไม่ค่อยได้ทำผ่านไปหลายเดือน ปรากฏว่าในที่สุดข่าวว่าชายคนนี้ได้ทำร้ายตัวตนเอง เรื่องแบบนี้ถ้าเขาไม่ถูกลอตเตอรี่เขาก็คงยังเป็นคนที่เป็นปกติมีชีวิตเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พอเขาถูกลอตเตอรี่มาแล้วปรากฏว่าชีวิตของเขานั้นแย่ลงไปแบบนี้มีมากมาย บางคนไม่ได้เมานะแต่ว่าใช้จ่ายเกินแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่บรรยะบรรยังมีเงินเยอะก็ใช้เยอะไม่รู้จะทำอะไรดีซื้อของแล้วซื้อของอีกก็ยังเหลือเงินอยู่ ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อบ้านซื้อรถแล้วเงินก็ยังเหลืออยู่อีกตั้งหลายสิบล้านบาทอย่างนั้น บางคนก็คิดเอาเป็นว่าไปเล่นการพนันเล่นการพนันกินเหล้าเป็นวิธีใช้เงินชนิดหนึ่ง เพราะหลายคนคิดว่ามีแล้วต้องใช้แต่พอใช้ไปไม่เป็นเข้าใช้ในการเล่นการพนันใช้ในการกินเหล้าเมายาปรากฏว่าติดทั้งการพนันติดทั้งกินเหล้าเมายาอีกต่างหากตอนนี้แหละเงินที่มีอยู่ก็หมดอย่างรวดเร็ว พอเงินรางวัลหมดทำอย่างไรก็เอาของเก่าออกมาขายหรือไม่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขาบางครั้งเล่นพนันแล้วแพ้ก็ตกลงขายที่ขายบ้านขายรถจนหมดตัว แถมยังติดเหล้าเมายาทำงานทำการก็ไม่ได้แบบนี้ก็มีมากมายที่เขาเรียกว่า สามล้อถูกหวย แต่ที่จริงแล้วถึงแม้ไม่ใช่สามล้อ แต่ถ้าถูกหวยแล้วปฏิบัติตัวแบบนี้ก็แย่แล้ว คนเราอยากได้โชคได้ลาภกันทั้งนั้นทุกคน เฝ้าอธิษฐานขอให้ได้โชคได้ลาภก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆ แต่ไม่เคยถามตัวเองว่า แล้วเราพร้อมที่จะได้รับโชครับลาภกันบ้างหรือเปล่า บางคนไม่เคยถามตัวเองว่าเราพร้อมไหมที่จะได้รางวัลเป็นร้อยล้านพันล้านหกพันล้านอย่างนายเจมส์นั่นแหละ เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าตนเองนั้นพร้อมที่จะได้รับโชคได้รับลาภก้อนใหญ่โตแบบนี้ ส่วนใหญ่ไม่เคยถาม พอได้มาจริงๆก็เสียผู้เสียคนเลยทีเดียว เพราะว่าพอมีเงินมาก กิเลสก็ตามมามาก สิ่งล่อเร้าเย้ายวนก็มาพร้อมกับกิเลสนั่นแหละ ไม่รู้จักรับมือกับกิเลสต่างๆ ไม่รู้จักรับมือกับสิ่งที่ล่อเร้าเย้ายวน ที่มาพร้อมกับเงินรางวัลหลายสิบหลายร้อยล้านนั่นแหละ ก็เสียผู้เสียคนเท่านั้น ชีวิตก็จะตกต่ำย่ำแย่ลงไป อันนี้เรียกว่าอยากได้โชคได้ลาภ แต่ว่าไม่เคยถามตัวเองว่าพร้อมหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ลาภอย่างเดียวนะ บางคนในเรื่องของอายุวรรณะสุขะพละก็เหมือนกัน ใครๆก็อยากได้ อยากมีอายุยืน แต่ว่าถามตัวเองไหมว่าถ้าอายุยืนแล้วจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขได้ เพราะบางคนอายุยืนก็จริง แต่ว่าเจ็บป่วยสม่ำเสมอ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง นอนติดเตียงก็มี หลายคนบอกว่าอายุไม่พอ ต้องมีวรรณะสุขะพละอีกด้วย อายุยืนเป็นร้อยปีแต่ว่ายังแข็งแรงไม่นอนติดเตียง แต่มีหลายคนที่แม้ว่ามีอายุวรรณะสุขภละ แต่ว่าพอเจอเหตุการณ์บางอย่างมากระทบทำใจไม่ได้ เพราะอายุวรรณะสุขภละไม่ได้เป็นหลักประกันแห่งความสุขเสมอไป อายุยืนมีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ว่าอยู่คนเดียวเหงา ลูกหลานก็จากไปหมดก็มี หลายๆคนบอกว่าไม่อยากอยู่แล้ว อยากที่จะจากไปทั้งๆที่มีครบทุกอย่าง อายุวรรณะสุขะพละ แต่ว่าชีวิตอ้างว้างไม่มีใครอยู่ด้วย หรือไม่ก็อายุยืนก็จริง แต่ว่าคนรักได้จากไปก่อน บางคนผัวอายุยืนเก้าสิบร้อยปี แต่เมียอายุได้แค่แปดสิบปีก็จากไป อยู่กันมาด้วยความรักไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลย แต่พอเมียจากไปขึ้นสวรรค์ก่อนกลายเป็นตนเองนั้นตกนรกไปเลยหงอยเหงาเศร้าส้อย นี่แปลว่าอายุวรรณะสุขภละนั้น ไม่ได้เป็นหลักประกันแห่งความสุขเอาเสียเลย คนบางคนอายุสั้น คนบางคนเจ็บป่วย แต่เขามีความสุข คนที่ร่ำรวย คนที่มีอายุวรรณะสุขภละ แต่ว่าทำร้ายตัวตนเองก็มีเยอะแยะมากมาย แต่คนยากคนจน แต่เขามีชีวิตใช้อย่างมีคุณค่า มีความร่าเริง แต่ยังยิ้มได้ เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้อยู่ที่ใจของเรานี้ ไม่ได้อยู่ที่ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต ไม่ได้อยู่ที่อายุวรรณะสุขภละ คำว่าอายุวรรณะสุขภละนั้นเป็นตัวช่วยตัวเสริม ถ้าหากว่าไม่ได้เตรียมใจไว้เลย ถึงแม้ว่ามีอายุวรรณะสุขภละ มีโชคมีลาภ มีปฏิภาณธนสารสมบัติต่างๆเหล่านี้ แต่ก็เป็นทุกข์ได้ เพราะว่าคนรักล้มหายจากไป หรือว่าเหลือแต่ตัวคนเดียว หรือว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม หรือไม่เช่นนั้นก็ปล่อยให้กิเลสครอบงำจนหมดเนื้อหมดตัว ฉะนั้นแทนที่จะไปวิงวอนอธิษฐานว่าขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตๆ ขอให้มีอายุวรรณะสุขภละ สู้มาฝึกจิตฝึกใจให้พร้อมจะดีกว่า เพราะว่าความสุขหรือความทุกข์อยู่ที่ใจของตนเราเองนี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่โชคที่ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต หรือว่าความพลัดพรากสูญเสียนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ